Pro Bitcoin PAC Launch นะครับ มีการโฆษณา ad ผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะ ถ้าได้ยินเสียงก็
America's financial freedom is under attack, but Texas champion in their corner.
ได้ยินไหม
I want Texas to be the oasis on planet Earth for Bitcoin and crypto.
For Bitcoin and Crypto นี่หาเสียงกันแบบนี้เลยนะฮะสำหรับ Senator ที่เท็กซัสนะฮะบอกว่าต้องการที่จะทำให้เท็กซัสเป็น Oasis นะฮะเป็นไข่แดงเป็น Oasis นะที่มันเอ่อของ Bitcoin กับ Crypto ไปเลย
Ted Cruz understands that embracing Bitcoin means giving the people more control over their financial future, not the big banks or the government. Ted Cruz will fight your money is your choice, secure, decentralized, and free from the government. Vote
อ่า
Senator Ted Cruz, leading the charge for Texans' financial freedom.
หาเสียงกันแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนพวกเราฟังแล้วก็หลายคนก็เลือกไม่ได้อยู่แล้วนะผมไม่ได้ไม่ได้ไปหาเสียงให้ใครนะ แต่ผมแค่อยากจะยกประเด็นมาให้ดูว่าเดี๋ยวนี้เขาหาเสียงกันแบบนี้แล้วนะครับ ใครอยากจะให้ Bitcoin เป็น decentralized free from government นะฮะเลือกเขาสิอะไรเงี้ยในนี้ก็ Ted Cruz นะฮะก็เดี๋ยว ตามนั้น เอ่อไม่ต้องห่วงเท็กซัสน่าจะเสร็จสีแดงอยู่แล้วนะครับ ก็มีนโยบาย Bitcoin ชัดเจน Bitcoin กับคริปโตนะเขาบอกชัดเจนเลย